เสียใจมากที่เจ้าเหมียวจากพวกเราไปแล้ว กินข้าวไม่ค่อยลงแล้ว คิดถึงแมวเหมียว คิดถึงแมวไหมลูก สงสารไหม ทำไงได้ โดนรถชนครับ อืม สงสารลูกแมว ตายไปแล้ว เสียใจมากเลยที่แมวเหมียวตายแล้ว เสียใจไหมลูก เสียใจมากๆเลย สงสารแก โดนรถ ก็ต้องฟังครับ สงสาร